โอ้ยยค้างข่าวส่งข่าววันนี้นะครับเป็นข่าวของเกม Pokemon Scarlet Violet เนื้อข่าวในวันนี้ก็คือข้อมูล spoil ของ Raid เจ็ด ดาวตัวต่อไป โดยไม่กี่ชั่วโมงก่อนผมทำคลิปเนี่ยก็มีแหล่งข่าวหนึ่งนะครับออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Raid เจ็ด ดาวที่จะมาต่อจาก S-Burn ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ข้อมูลจาก Official นะครับก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งไว้ก่อนแล้วกัน เนื้อหาเนี่ยก็มีแค่ภาพและวันเวลาเท่านั้นนะครับ โดยในภาพเนี่ยจะมีการปิดเอาไว้ไม่ให้รู้ว่าเป็น raid ของตัวอะไร แต่ก็ได้เห็น Tera Type แล้วนะครับว่าเป็น Tera Type ธาตุพิษ วันเวลาเนี่ยก็ระบุไว้ว่าจะมาวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคมและก็รอบ สอง วันที่ สิบถึงสิบสอง กุมภาพันธ์โดยใน community เนี่ยก็คาดเดากันนะครับว่าอาจจะเป็นเกะโคกะนะครับ ซึ่งผมเห็นด้วยเป็นอย่างมากเลย เพราะว่า Tera Type ธาตุพิษเนี่ยก็จะแพ้ดินและก็พลังจิต แต่เกะโคกะเนี่ยเป็นโปเกมอนน้ำและก็ความมืดนะครับ ก็แก้ทางกันตรงๆไปเลย แล้วก็ขนาดของวงกลมที่ปิดเอาไว้ในภาพเนี่ยดูไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นั่นอาจหมายถึงโปเกมอนตัวนี้ไม่ใช่โปเกมอนที่ตัวใหญ่แล้วก็ไม่ได้สูงนะครับ ซึ่ง sprite การยืนของเกะโคกะเนี่ยก็ดูจะย่อตัวแบบนินจานะครับ ดูพอดีกันมากๆเลย แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ข้อมูลจาก Official ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะจริงหรือไม่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ รอบหน้าค้างข่าวจะข่าวอะไรมาส่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะ บาย